คุณผู้ชมครับมีข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยใครที่ตามอยู่ในโลกออนไลน์คงจะเห็นเลยว่ามีการแชร์กันเยอะ
อืม ค่ะ
ว่ามีการขายข้อมูลที่หลุดลอดมาจากโรงพยาบาล
อืม
ครับ
อืม
ตอนแรกบอกว่าหลุดมาจากระบบของหมอพร้อมด้วยโอ้โหตกใจไล่เช็คกันตามติดเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยทั้งชื่อทั้งนามสกุลทั้งเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่ติดต่อเรียบร้อยหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าความปลอดภัยในข้อมูลของเราที่ให้กับหน่วยงานใดๆก็ตามถ้ามันหลุดรอดออกไปเนี่ยมันจะไปสู่ตลาดมืดในออนไลน์เนี่ยนะครับและมีคนโทรไปเช็คด้วยครับว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าปรากฏว่าจริงด้วยครับคุณผู้ชมล่าสุดครับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ท่านผู้อำนวยการออกมาบอกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ถูกแฮ็กจริงๆครับ นายแพทย์นิติเฮตานุรักษ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารและนิติกรของโรงพยาบาลได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่แฮ็กข้อมูลของโรงพยาบาล ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ครับไปพบกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนะครับผู้กำกับพันตำรวจเอกรณฤทธิ์สุธาพจน์ บอกว่านี่เป็นการแฮ็กข้อมูลจากโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแพทย์และทีมงานในการเข้าไปดูแลคนไข้ซึ่งไม่ใช่การแฮ็กจากระบบปฏิบัติการข้อมูลคนไข้ในฐานของโรงพยาบาล เลยมีข้อมูลส่วนบุคคลบางส่วนแต่ว่าไม่มีข้อมูลในการหรือว่าไม่มีประวัติในการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับ
ถูกแฮ็กข้อมูลก็เผื่อจะได้เป็นกลไกกระบวนการในเรื่องของทางด้านบังคับใช้กฎหมายต่อไป
มันรู้ข้อมูลอย่างอื่นไหมว่าใครเข้ามาแฮ็กมา
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับคือคนแฮ็กนี่เราไม่ได้ทราบข้อมูลแต่เราทราบว่าข้อมูลที่เขาประกาศขายในวันนี้มีอะไรบ้างเราทราบตรงนี้ขั้นต้นแต่ลึกไปทั้งหมดเนี่ยเราก็คงยังไม่ทราบได้แต่ที่เขาเอามาโชว์ เนี่ยเราทราบว่ามีอะไร
เนี่ยแหละครับที่เขาเอามาโชว์เนี่ยเวลาคนที่เขาขายข้อมูลแบบนี้ครับเขาจะมาโชว์ก่อนเพื่อความมั่นใจว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริง
ค่ะ อืม
ให้คนเข้าไปตรวจสอบได้และปรากฏมีคนเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าข้อมูลที่ถูกแฮ็กเป็นข้อมูลของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์จริงครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยท่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยออกมาพูดก็อาจจะเป็นประเด็นนะครับบอกว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลไม่สำคัญเพราะข้อมูลดังกล่าวเป็นทะเบียนคนไข้เข้าวันไหนออกวันไหนเท่านั้นจึงไม่มีการเข้าถึงข้อมูลถึง16ล้านชื่อตามที่มีการกล่าวอ้างกันก่อนหน้านี้
ค่ะ
ครับ
แต่บอกข้อมูลไม่สำคัญนะครับทั้งชื่อนามสกุลประวัติไม่ใช่ประวัตินะฮะเอาว่ามีหมายเลขโทรศัพท์
เอาแค่ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็สำคัญแล้ว
บัตรประชาชนด้วย โอ้โหเนี่ยครับเอามีการประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องจนข้อมูลดังกล่าวนั้นถูกแฮ็กออกไปอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมเพจน้องป.3 ครับ ได้เผยแพร่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งบอกว่ามีข้อมูลดังกล่าวเหล่านี้เป็นจำนวนมากนะครับมีรายละเอียดทั้งหมดคือมีเบอร์โทรที่อยู่เลขที่บัตรประชาชนวันเกิดเพศ ทางเพจยังระบุด้วยนะครับบอกว่าข้อมูลเหล่านี้หลุดมาชุดใหญ่
ค่ะ
วันนี้จะมีมาอีกครับ
อืม
และข้อมูลที่หลุดมาไม่แน่ใจว่าไปเจาะเอามาจากไหนอย่างไรเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ระบุเอาไว้แต่ข้อมูลละเอียดมากครับอย่างที่บอกครับมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนี่ด้วยนะครับนี่ลึกซึ้งมากจริงๆนะครับข้อมูลเชิงลึกแบบนี้
อืม
มีคนสนใจ เข้าไปสอบถามครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมมาบอกว่าไม่แน่ใจว่าที่ไหนจะโดนเจาะมาบ้างอีกนะครับ
อืม
แล้วก็มีชาวเน็ตไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากบางคนไปทดลองเลยครับว่าข้อมูลเนี่ยโทรไปจริงหรือเปล่าปลายทางปรากฏว่าใช่จริงทุกอย่างครับ
ค่ะ
มาดูทางด้านการป้องกันกันบ้างครับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศระบบเทคโนโลยีสารสนเทศก็อธิบายออกมาเรื่องนี้ครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยอาจารย์ปริญญาพูดมานานแล้วครับพูดมาหลายปีแล้วด้วยครับเรื่องของการแฮ็กข้อมูลและเอาข้อมูลออกมาขายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ มีการโจรกรรมแบบนี้หรือว่าลักลอบนำเอาข้อมูลมาขายกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากระบบ ที่ทำการลงทะเบียนข้อมูลมีช่องโหว่ครับทำให้อาชญากรทางเทคโนโลยีหรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยสามารถแฮกแล้วก็ไปเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาขายได้ออกมาขายใครแล้วครับหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงไปขายข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลทางการตลาดชั้นดีเลยครับ
ครับ
ที่คนที่ทำการตลาดเนี่ยอยากจะเข้าถึงข้อมูลแบบนี้อยู่แล้วเอาว่าเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัตรประชาชนรู้ว่าอายุเท่าไหร่อย่างไรการทำการตลาดไปถึงบุคคลเหล่านี้ก็ทำให้การตลาดตรงประเด็นที่สุด
ค่ะ อืม อืมตรงกลุ่มมากอืม
อืม
นะครับเป้าหมายของแฮกเกอร์ก็คือการเอาข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ออกมาจากหน่วยงานหรือว่าองค์กรเอาไปขายต่อและการทำแบบนี้ก็เป็นการทำแบบผิดกฎหมายครับเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล อาจารย์ปริญญายังบอกอีกนะครับว่าวิธีการป้องกันเบื้องต้น
อืม
สำหรับระบบที่ถูกเขียนขึ้นมาก็ควรจะต้องมีรหัสล็อกเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้แฮกเกอร์หรือว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาลักลอบข้อมูลเอาข้อมูลในระบบออกไปเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม